สวัสดีครับ วันนี้เจอกับเตเต้ลำเพลิน Official อีกแล้ว วันนี้มาหาน้องอุ๋งอิ๋งน้องอุ๋งอิ๋งมาถึงแล้วเด้อพี่น้องเด้อ กำลังถ่ายรูปกับ เอฟ ซี อยู่
อย่าดม ดีค่ะ ไปแล้วเนาะ บ้านอยู่
แฟนคลับมาหา
แม่มาหาดินี่
ยังนั่นแม่
เมียน
อุ้ยฮอด
เบิ่งดีๆนะ ตอนเดือนนี้แม่มาแล้วมา โซเฟียโซเฟียเขาให้เขาทำอะไร เอาก็ก็เราไปได้มาไง มันคือขยะค่ะ ขยะไปกินแกะออกสิ แกนึกว่าจะเอาเงินก็จะเงินใหญ่ไปจะมันมาแม่นกัน
ของต่างเป็นหลังเลยเดี๋ยว
เจอกันคลิปต่อไป
โอเคตื่นหน่อยเอาเอาไหมเอาไหมเอาโซเฟียเอาเอามาให้ใหม่แล้วเดี๋ยวให้พี่พี่ ให้พี่ตื่นใหม่เอามา เออต้องตื่น อุตส่าห์มาแกล้ง เออ
เยี่ยมเยี่ยมเหรอ
เยี่ยมสองหางเลยอุตส่าห์มาแกล้ง แต่พี่บอกว่าเป็นสัตว์ที่น่ารักไม่ตื่นเลย
ทำไมไม่ตื่นอ่ะ วาย วาย
จับมาใส่พนนล้อมบนดู
เอาเดี๋ยวสิจับมาให้
เออเอา
พ่อประหยัดเลย
นี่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  ไม่ยากไม่ยากที่หลีว่ะคนอย่างไม่ยากเลยเอาเขาเป็นปล่อยตัวเทียนเนี่ยพ่อเลี้ยงนะ นี่นี่
เออ
หาเป็นแนวใหม่
คือกันเลยลูก สองคนเหมือนกันมากเลยนะสีผูกแขนมาอยู่เด้อ แล้วเมื่อเช้าไม่ได้สัมภาษณ์เลยที่น้ำตาล
เออเธอไปซื้ออะไรมามันหกแล้วน่ะ เฮ้ยโหตำกระท้อนฉันคว่ำแล้ว เอาถ่ายวันนี้จะตำกระท้อนฉันคว่ำแล้ว
กินได้ไหมลูก
ไม่เป็นไรมันอยู่ในถุง ดูสิสภาพมันสงสารมันจังเลย
วันนี้ชัดไหม
ไปได้แล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้วค่ะพร้อมไป
มาเสียบาว่าบนทุกตัวดิ
สัญญาณชัด
เบียร์เรียนที่ตู้เหรอไปไปที่ตู้ไปรถบัสไป
ใส่รถมา ยังถึงไม่ได้ แสดงว่าร้อยลูกเนี่ย
มันขึ้นกับบ้าน บุ้ยผ่านที่ใส่แล้ว
มันเลยออกมาแล้ว
ยังไงใส่ตัวเก่าซี่มือเหรอ
เอาเปลี่ยนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันมาใส่ซีมือต้องถามแนว
เอากระซื้อมาไม่แม่กระซื้อใส่ซี่มือแล้วซักอยู่
นี่ว่าแต่ปีนใส่คือเป็นว่า
แสดงว่าไอ้มาหาเห็ดแบบนั้นเด้นี่เนาะ
บ่บ่ได้ใส่เก่งในเพราะเทือ
พ่อน้องเป็นก็พี่มาหา
เดี๋ยวยังเลย
ใส่ยักษ์เทือ
โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สมีก่อนเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์ในเด้อที่ติดตามมาในเด้อพี่น้องเด้อ